สวัสดีค่ะนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทุกคนนะคะวันนี้มาพบกับครูเกตอีกครั้งหนึ่งนะคะกับรายวิชาสุขศึกษาหน่วยการเรียนรู้ที่สี่นะคะอาหารที่เหมาะสมกับวัยหัวข้อที่เราจะเรียนกันในวันนี้คืออาหารเฉพาะกลุ่มบุคคลค่ะ ดังนั้นเรามาเริ่มกันเลยนะคะว่ากลุ่มบุคคลนั้นมีกลุ่มใดบ้าง นักเรียนคะการเลือกรับประทานอาหารให้เหมาะสมกับวัยนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะดังนั้นเมื่อนักเรียนเรียนจบในเรื่องนี้แล้วนักเรียนจะต้องสามารถเลือกรับประทานอาหารที่เหมาะสมกับวัยของตนเองได้นะคะ นักเรียนคะนักเรียนลองสังเกตภาพที่คุณครูยกตัวอย่างมาในวันนี้สิคะว่าเป็นกลุ่มใดบ้าง กลุ่มสตรีมีครรภ์กลุ่มผู้ป่วยแล้วก็นักกีฬาใช่ไหมคะแล้วสามกลุ่มนี้มีการเลือกรับประทานอาหารอย่างไรและมีความแตกต่างกันอย่างไรคะมากลุ่มแรกเลยค่ะคือกลุ่มสตรีมีครรภ์การเลือกรับประทานอาหารต้องคิดถึงทารกที่อยู่ในครรภ์ก่อนเป็นอันดับแรกแล้วก็คิดถึงคุณแม่ด้วยใช่ไหมคะต่อไปเป็นกลุ่มของ ผู้ป่วย กลุ่มของผู้ป่วยนั้นจะต้องนึกถึง โรคที่ตนเองเป็นด้วยว่าควรรับประทานอาหารอย่างไรแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับระบบการย่อยอาหารด้วยนะคะและกลุ่มสุดท้ายคือกลุ่มของนักกีฬากลุ่มของนักกีฬานั้นจำเป็นที่จะต้องมีหลักในการเลือกรับประทานอาหารที่ให้พลังงานในปริมาณที่มากแล้วก็เสริมสร้างกล้ามเนื้อของนักกีฬานะคะ ค่ะนักเรียนคะสตรีมีครรภ์มีความต้องการสารอาหารเพิ่มมากขึ้นเพราะต้องบำรุงทารกที่อยู่ในครรภ์ด้วยสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกายของมารดาและทารกในครรภ์ สารอาหารนั้นได้แก่อะไรบ้าง ธาตุเหล็กที่ช่วยสร้างเสริมโครงสร้างของทารกและเพื่อการบำรุงเลือดของมารดาและทารกนั่นเองค่ะ สารไอโอดีนที่ช่วยพัฒนาสมองของทารกหากได้รับในปริมาณที่ไม่เพียงพออาจส่งผลเสียต่อทารกในครรภ์ได้ นะคะ อันดับแรกเลยคือสตรีมีครรภ์ควรหลีกเลี่ยงน้ำอัดลมใช่ไหมคะควรที่จะหลีกเลี่ยงของหมักดองใช่ไหมคะแล้วก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงอาหารที่มีรสเผ็ดจัดหวานจัดและเค็มจัดใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ กลุ่มผู้ป่วยนะคะผู้ป่วยแต่ละโรคจะมีข้อจำกัดหรือข้อห้ามเรื่องอาหารแตกต่างกันออกไป เช่นผู้ป่วยโรคความดันโลหิตสูงควรงดอาหารที่ใส่เกลือหรือโซเดียมนะคะกลุ่มผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานควรงดอาหารที่เป็นประเภทน้ำตาลดังนั้นผู้ป่วยจึงต้องรับประทานอาหารให้ถูกต้องตามที่แพทย์แนะนำนะคะเพื่อป้องกันไม่ให้โรคมีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นค่ะ ค่ะนักเรียนคะนักกีฬาเป็นกลุ่มบุคคลที่มีความต้องการสารอาหารที่จะช่วยในการให้พลังงานเพิ่มความอดทนของร่างกายเช่นคาร์โบไฮเดรตและโปรตีนที่ช่วยในการสร้างเสริมกล้ามเนื้อมากกว่าคนทั่วไปปกตินะคะ เพราะมีการสูญเสียพลังงานมากกว่า นักกีฬาก็จะแบ่งกลุ่มความต้องการออกเป็นสองอย่างนั่นก็คือนักกีฬาที่ต้องใช้พลังงานในความอดทน จะต้องการคาร์โบไฮเดรตประเภทฟรุตโตสหรือเป็นพวกน้ำผลไม้ เป็นต้นนะคะและอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มนักกีฬาที่ต้องใช้ความรวดเร็วว่องไวจะต้องการคาร์โบไฮเดรตประเภทกลูโคสซึ่งได้จากอาหารประเภทข้าวแป้งขนมปังน้ำตาลทรายเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลนะคะเพราะกลูโคสจะถูกร่างกายเปลี่ยนแปลงเป็นพลังงานเข้าสู่กล้ามเนื้อได้ทันที เมื่อเข้าสู่เสร็จปุ๊บก็จะดูดซึมและนำไปใช้ได้อย่างรวดเร็วนั่นเองค่ะนักเรียน นักเรียนคะจากที่คุณครูได้สอนไปเมื่อสักครู่นี้นะคะเป็นอาหารเฉพาะกลุ่มใดบ้างคะนักเรียนลองสรุปสิคะ กลุ่มที่หนึ่งคือกลุ่มสตรีมีครรภ์นะคะและกลุ่มที่สองคือกลุ่มนักกีฬากลุ่มที่สามคือกลุ่มผู้ป่วยนะคะ นักเรียนคะนักเรียนลองวิเคราะห์อาหารที่เหมาะสมกับกลุ่ม สตรีมีครรภ์สิคะว่ามีอะไรบ้างแล้วลองเขียนเป็นแผนภาพความคิดให้คุณครูได้ดูสิคะว่าเมนูใดที่เหมาะสมกับสตรีมีครรภ์เริ่มลงมือทำกันเลยค่ะ ค่ะนักเรียนคะเรากลับมาดูสตรีมีครรภ์นะคะว่าควรรับประทานอาหารประเภทใดบ้างยกตัวอย่างนะ หนึ่ง ปลานึ่ง สอง นมสำหรับสตรี มีครรภ์นะคะและ สาม มะละกอสุก สี่ ผัดผักรวม เห็นไหมคะว่าอาหารที่คุณครูยกตัวอย่างมานี้เหมาะสม กับสตรีมีครรภ์แล้วก็ทารกในครรภ์นะคะ ต่อไปค่ะนักเรียนคะ กลุ่มของนักกีฬาค่ะ ลองคิดสิคะว่านักกีฬาเนี่ยต้องใช้พลังงานมากต้องเสริมสร้างกล้ามเนื้อ ดังนั้นเนี่ยอาหารควรจะเป็นแบบใดคะ บางคนพยายามหน่อยค่ะพยายาม มีไหมคะมีใคร รู้บ้างว่านักกีฬาควรที่จะรับประทานอาหารแบบใดอ่ามาดูกันเลยค่ะนักเรียนนักกีฬาควรที่จะรับประทานอาหารที่เป็นอกไก่ทอดกล้วยน้ำว้านมแล้วก็บรอกโคลีใช่ไหมคะ เห็นไหมคะว่าอาหารที่นักกีฬาต้องการเนี่ยจะเป็นอาหารประเภทโปรตีนทั้งนั้นเลยค่ะต่อไปค่ะนักเรียนคะผู้ป่วยล่ะคะ สุดท้ายละผู้ป่วยต้องรับประทานอาหารประเภทใดบ้างหรือเมนูใดบ้าง ลองช่วยกันคิดหน่อยสิคะ อ่าลองมาดูกันเลยค่ะว่าผู้ป่วยนั้นเมนูที่คุณครูยกตัวอย่างมาก็คือข้าวต้มปลาน้ำเต้าหู้โจ๊กไก่สับแล้วก็ผักต้มเห็นไหมคะว่าอาหารของผู้ป่วยนั้นจะเป็นอาหารที่ มีรสชาติอ่อนทั้งนั้นเลยแล้วก็ย่อยง่ายนะคะค่ะนักเรียนคะ อาหารที่เหมาะสมกับวัยที่เราได้เรียนไปนั้นมีวัยใดบ้างคะ ตั้งแต่วัยทารกวัยก่อนเรียนวัยเรียนวัยรุ่นวัยผู้ใหญ่แล้วก็วัยสูงอายุใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ย นักเรียนลอง วิเคราะห์สิคะว่าสตรีมีครรภ์อยู่ในช่วงวัยใดคะ ง่ายๆเลย วัยผู้ใหญ่ถูกต้องแล้วค่ะและนักกีฬาอยู่ในช่วงวัยใดคะตอบได้มากกว่าหนึ่ง มีใครตอบ อ่าวัยไหนคะ ได้ตั้งแต่วัยเรียนเลยใช่ไหมคะแล้วก็วัยรุ่นแล้วก็พัฒนามาถึงวัยผู้ใหญ่นะคะสำหรับนักกีฬาเนาะต่อไปค่ะนักเรียนคะ ผู้ป่วย อยู่ในช่วงวัยใดบ้างคะ ใครตอบว่าเป็นวัยผู้สูงอายุวัยเดียวมีไหม ใครคิดว่าทุกวัย อ่าสำหรับคนที่ตอบว่าทุกวัยนะคะเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะนักเรียนเพราะว่าผู้ป่วยนั้นเราไม่ได้กำหนดเนาะว่าเราไม่รู้อนาคตเลยว่าเราจะป่วยเป็นโรคใดเมื่อไหร่หรือว่าอยู่ในช่วงวัยใดนะคะดังนั้นการดูแลรับประทานอาหารนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยค่ะ นักเรียนคะในครอบครัวของทุกคนก็จะมีช่วงวัยต่างๆที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ฉะนั้นเนี่ยควรมีการเลือกรับประทานอาหารให้เหมาะสมเพื่อให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงกับตนเองด้วยเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็บุคคลในครอบครัวสมาชิกในครอบครัวของตนเองเช่นเดียวกันนะคะ จากที่นักเรียนได้เรียนมานะคะนักเรียนจัดอาหารให้เหมาะสมกับสมาชิกในครอบครัวของตนเองที่มีวัยแตกต่างกัน อย่างน้อยสองคนลงในแบบบันทึกค่ะ ลองเลือกนะคะ ว่านักเรียนสนใจที่จะจัดเมนูอาหารในวัยใดบ้าง ถ้านักเรียนพร้อมแล้วลงมือปฏิบัติได้เลยค่ะ ใครเสร็จแล้วบ้างคะ ใครเสร็จบ้างอ่ะยกมือเลยค่ะ บางคนมีทำเสร็จแล้วเนาะ ดังนั้นคุณครูขออนุญาตยกตัวอย่างนะคะ คุณครูยกตัวอย่างวัยรุ่นค่ะกับวัยสูงอายุ วัยรุ่นนั้นก็คุณครูให้มื้อเช้ากลางวันเย็นมีอะไรบ้างมาดูกันนะคะครูเกตให้วัยรุ่นเนี่ยมื้อเช้ารับประทานข้าวสวยแล้วก็เกาเหลาลูกชิ้นปลาแล้วก็กล้วยหนึ่งลูกนะคะส่วน มื้อกลางวันครูเกตให้ รับประทานอาหารราดหน้าทะเลแล้วก็แอปเปิล และส่วนมื้อเย็นครูเกตให้รับประทาน ข้าวสวยเหมือนเดิมแล้วก็จะเป็นผัดผักรวมแล้วก็นมจืดหนึ่งแก้ว ส่วนมาดูช่วงของ วัยสูงอายุค่ะครูเกตให้รับประทานอย่างไรบ้างมื้อเช้ากลางวันเย็นมื้อเช้าก็จะเป็นโจ๊กน้ำเต้าหู้กลางวันก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำส้มคั้นและมื้อเย็นก็จะเป็น ข้าวต้มกุ้งปลานึ่งแล้วก็นมสด นะคะ นักเรียนคะวัยรุ่นนี้ถ้านักเรียนลองสังเกตนะคะจะเป็นอาหารที่มีปริมาณที่มากแล้วก็ครบห้าหมู่เพราะว่าวัยรุ่นเนี่ยต้องทำกิจกรรมต่างๆในแต่ละวันเนี่ยเยอะมากดังนั้นร่างกายต้องการพลังงาน มากแล้วก็มีต้องการพลังงานสูง นะคะส่วนวัยผู้สูงอายุเนี่ยนักเรียนลองสังเกตนะคะก็จะเป็นเมนูอาหารที่มีรสชาติ ไม่จัดมากเป็นรสชาติจืดซะส่วนใหญ่แล้วก็เป็นอาหารที่ย่อยง่ายและที่สำคัญที่วัยผู้สูงอายุไม่ควรขาดก็คือนมสดที่จะเสริมสร้างแคลเซียมณตอนนั้นด้วยเช่นเดียวกันค่ะ จากการเรียนและทำกิจกรรมนักเรียนคนใดที่สามารถจัดอาหารตามช่วงวัยที่ตนเองได้เลือกมาได้ถูกต้องแสดงถึงความเข้าใจในเรื่องการรับประทานอาหารที่เหมาะสมกับวัยได้เป็นอย่างดีนะคะทั้งนี้การจัดอาหารที่นักเรียนได้ทำในวันนี้นักเรียนสามารถนำไปปรับใช้ในครอบครัวของตนเองได้หรือนักเรียนสามารถนำไปจัดทำสมุดเล่มเล็กได้สำหรับผู้ที่สนใจได้นำไปปฏิบัติโดยเลือกเฉพาะกลุ่มที่นักเรียนสนใจนะคะ อาหารเป็นสิ่งที่จำเป็นในการดำรงชีวิตการรับประทานอาหารในปริมาณและสัดส่วนที่เหมาะสมกับเพศวัยสภาพร่างกายจะส่งผลต่อการเจริญเติบโตและสุขภาพของบุคคลแต่ละวัยนะคะวันนี้คุณครูขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ